มามามา test เสียงนะครับ Skibidi Dom โอเค เสียงใช้ได้ ไป วันนี้เราจะมาเดี๋ยวเช็คเสียงใหม่ก่อน เดี๋ยวเผื่อปิดโอเค วันนี้เราจะมาสู้ LEI HENG ลี่เหงแล้วก็เดงสกิปเดงอะไรสักอย่างนะครับ <sighs> มา let's go ไปไปไป
앞에 장애물이 있어. 부릉부릉 해도 돼? 늦으면 내 시간
ไป สู้ LEI HENG กันนะครับคนดู สู้จนชนะเลยแล้วกันวันนี้ มันนะคนดู ขอดูชั้นเชิงก่อน โอ้ย ตีพลาด โอ้ย อย่างนี้ต้องตายละ
총알 값 아까울 놈들은 아닌가?
โอ้ย โอ้ยโดนลำ โอ้ยโดนลำ เอ้ย ไม่เอาแค่ skill สีม่วงดิกำ
야의 고통.
ฆ่าซะ มันแหลกอะแหลกอะไรไม่รู้อะ มันแหลกอะไรกันวะเนี่ยโอ้ย ให้ตายสิ ให้ตายสิ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ครับคุณดูเอาใหม่เอาใหม่ อึ๊บอ่ะ วันนี้มาแบบล็อกอินนะ
아, 늦었네. 심심해서 좀 놀고 있어.
โอ๊ยทำไมมันแหลกแล้วมันตีไม่ได้เนี่ย ไอสิ่งที่มันทำร้ายผมได้มันไม่ใช่ LEI HENG นะมันคือความแหลกนี่แหละ โอ้ยฆ่ากูเถอะ เอ้ย LEI HENG ใจเย็น LEI HENG ลี่เหงสกระเด้งเก่งๆ เกือบ โดน skill สีฟ้าได้แต่ไม่เอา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 ม่วงไม่เอาม่วงกับแดง โอ้โหตายแน่กู เออได้อู้แคนไม่ได้ก็ตีต่ำ เฮ้ยเออได้อยู่ได้อยู่หิวเลือดหิวเลือด เออได้อยู่ได้เลือดขึ้นมาเยอะอยู่ แค่ไป ได้อยู่ได้อยู่
총알값 아까운 놈들은 아닌가 보네.
เอาดิได้อยู่ขอเลือดคืนแล้วกันนะ หือ เอาดิได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ค้างค้าง โอ้ยกูค้างเว้ย แม่ง เอาเลือดกูคืนมานะ โดนไหมวะไม่โดน ดีจริงๆชีวิตกู ทันไหมทันไหม มันไม่แคสอ๋อแคสอยู่แคสอยู่โอ้ค้างโอ้เชี่ยมาก แม่งเชี่ย โอ้ยเมื่อกี้เน็ตมันเป็นไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเลือกคืนได้ไหม แคสได้ไหม สีม่วงกันด้วยเออได้อยู่ มึงหยุดติดเล่นไอ้สัตว์ ไอ้คนดูเนี่ยมึงหยุดติดเล่นเออ ค้างเพราะมันไม่ได้ค้างเมื่อกี้มันแอค ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ขอเลือกคืนขอเลือกคืน โอเคเฟสสองมามา skill แดงมาแล้วเหรียญแดงมาแล้ว
요만치밖에 못하냐? 시바 큰 거 하나 쓸란게 이 자식 깨지 말아야.
มาพูดมากวะ ได้เนี่ย ดิซิเซตยอมึงเอ้าหน้าจอดำแต่ LEI HENG มันขยับอยู่ เอออันนี้คืออะไรทำไมมันดำ คือได้ยินเสียงเกมแสดงว่า LEI HENG มันตีกูอยู่แต่เกมไม่ทำงานคืออะไร เสียงสแต็กเกอร์ด้วยดีจริงๆ เอ้าอยู่ดีก็แพ้แบบไม่มีสาเหตุคืออะไรวะ อะไรอะเกมฮัลโหลทำไมมันโอ้โหมึงดำยันยันฉากแพ้เลยเหรอ อะไรวะแม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วแม่งแม่ง ยี่เน็ตปัญญาอ่อนเกินอะ แม่งปีที่แล้วมึงก็เอากูหนักปีนี้มึงจะเอากูอีกเหรอ แม่งเอ้ย ต่อยไม่โดนอีกเอาใหม่เอาใหม่ ใช้ม่วงดิ เอาฟ้าเหรอ โอ้โหไอ้เช่นนี่เหลี่ยม โดน LEI HENG เหลี่ยม เฮ้ยทำไมมันตีไม่โดนอะอะไรอะ อะไรวะน่ะ เฮ้ยเชี่ยอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้เชี่ยอะไรวะน่ะ เมื่อเช้ามันยังไม่เห็นเป็นขนาดนี้นะเว้ยเน็ตกูอะ เฮ้ยมันปัญญาอ่อนเกินแล้วเน็ตเนี่ย เฮ้ยแล้วกูจะเล่นยังไงเอ้า
말까봐 아까울 놈들은 아니라.
ลุกขึ้นมา โอ้โหแล้วแดดไม่ได้กำ เอาดิได้ไหม คาสติมันเยอะกว่าโอ้ยเซนตี้มันเยอะกว่า ทำไมมันตีไม่ทำไมรอบหนึ่งรอบสองตีโดนแต่ทำไมรอบสามตีไม่โดนวะ เฮ้ยงงงงอันนี้งงจริง รอบสาม hitbox มันหายเมื่อกี้เห็นอยู่คือเมื่อกี้เปิด hitbox ไว้แล้ว hitbox มันหายไปไหนก็ไม่รู้อะ อะไรวะ ขอเลือกคืนได้ไหมเอาค้าง ทำไมมันค้างเก่งจังวะแม่งคือถ้าเกิดตายอ่ะเฉยๆอ่ะอันนี้กูไม่ว่าเลยนะ แต่คือมึงเน็ตแบบเนี้ยไปตายที่ไหนก็ไปไปแม่ง อู้ แม่งเอ้ย อะไรเนี่ย เน็ตมันส้นตีนมากอะหรือไงคือกูต้องนั่งดู cutscene ให้มันโหลดว่างั้นหรือต้องเล่นไปเรื่อยๆตายไปเรื่อยๆให้มันปรับตัวเป็นโมโหลากาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ่าดูดิรอบนี้จะค้างอ่ะรอบนี้กูเปิด cutscene เนาะอ่ะรอบนี้เปิด cutscene เอาดิ อ่ะรอบนี้ใครจะโดนเตะอ่ะ
아따 늦었네.
เดี๋ยวนะหน้าของคุณใช่สแตมโบ
심심해서 좀 놀고 있었어.
โดนเตะไป อือเตะเต็มเต็ม แม่ง
어디 한번 와.
มาสิ
한 번도 아닌 판인디 끝은 두고 가야지.
มา
벌써 지쳤을까?
มา
저 차람사 안에서 승계 끝나기 전엔 얼추 다 처려갔어. 잘 놀다 갑니다.
เน็ตแดนมาเน็ตแดนสี่
총알 값 아까울 놈들은 아닌가?
เอาดิ เอาดิ ขอเลือดคืนได้นะ ขอเลือดคืนหน่อย อื้อ สามเอ็ดได้อยู่ เฮ้ย ไม่ไงพลาด แต่เมื่อนานไม่โดนม่วงก็ไม่เป็นไรละ อุ้ย สแต็กเกอร์ ชิบหายแล้ว อย่าอย่าไม่เอาม่วง โอ้โห โดนม่วงเต็มๆเลย โอเค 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 ขอเล่นคืนเล่นคืน โอเค สามเอ็ดได้อยู่ ค้างอีกแล้ว นี่กูจะยอมปรับตัวนะเนี่ย ต้องแคสต้องแคสได้อยู่ ขอเลื่อนคืนได้หรือเปล่า เออเลื่อนคืนหน่อย กี่เลือดสามเอ็ดโอเค แล้วก็เปิดโล่ ต้องแคสหรอไม่ไม่อยากแคส skill ม่วงอะไรแต่ก็ลองสิ่งดู เออก็ได้แหละ เน็ตมันเหี้ยมากอะ ต้องต้องต้อง cast ต้อง cast โอเคได้อยู่ได้อยู่ถ้า cast ฟ้ายังไงก็ชนะ เอาดิ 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 ได้อยู่
예,
ขอพักอันเนี้ย
요만치밖에 못하냐? 시방 큰 거 하나 쓸란게 이 자식은 깨지 말아야.
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆตั้นก็ค่อยๆ นายคือเกลือ kung นายอย่ามาหวั่นไหวกับอะไรแค่นี้ดิ
돌아와서 목 떨어진다.
วุ้ยเหรียญแดงเดี๋ยวเหรียญแดงเหรียญแดงขออภัยขออภัยเพื่อตีเหรียญแดง มีเคาน์เตอร์แล้ว
돌아와서 목 떨어진다.
โอ้เหรียญแดงแล้วอะเพื่อตีเหรียญแดงแล้วไม่เป็นไร ดูเลือดมันมาขอเลือดขึ้นหน่อย
한번 머리
กูโดนเหรียญแดงอะ
서울 놈들은 아닌가?
พลาดเองพลาดเองอันนี้ไม่เป็นไร
돌아와서 목 떨어진다.
โอ้ยเหรียญแดงแล้วเราเราต้องดูไงว่าเหรียญแดงมันจะหมดตอนไหน แต่ไม่เป็นไรเราเราดูดเลือดได้นี่เออแถมเหรียญแดงมันเป็นแบบมันตีไม่ได้แรงขนาดนั้นอะ
돌아와서
ใช่ปะวะ
목 떨어진 다.
ไม่แรงก็เชียละไม่แรงก็เชียละไม่แรงก็เชียละ เอาเหรียญแดงหมดแล้วใช่ปะ หมดยังวะ เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วเหรียญแดงหมดแล้ว ตายแน่มึง ขอเลือดคืนหน่อยอื้อ fresh meat อ่า fresh meat เอาสิ ลองดูดิ ค่าสติมันต่างกันเกิน ค่าสติมันต่างกันเกิน
돌아와서 목 떨어진 다.
อู้มัน มัน มัน มันใช้เคาน์เตอร์แล้วใช้เคาน์เตอร์แล้วเดี๋ยวใจเย็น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 ไอไอเกลือคุ้มใจเย็น เฮ้ยมันใช้เหรียญแดงชิบหายแล้ว เรียบร้อยกูตายแน่ เฮ้ย เฮ้ยกูรอดว่ะเฮ้ยดวงดีจัดดวงดีจัด ขอบคุณครับ ยังไงสักชีวิตตอนนี้ก็เหี้ยเกินละอู้แต่มันเคาน์เตอร์ได้เหรอ
받아볼 만한 값이야. 돌아와서 목 떨어진다.
เหรียญแดงดิ
돌아와서
มันเหรียญเขียว มันเหรียญแดงอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันมันแคสสีแดงอะมันมันจะเคาน์เตอร์แต่ไม่เป็นไรเราเราดูดเลือดมาไว้ก่อน โอเค เลือดเต็มหลอดครับ
돌아와서 목 떨어진다. 돌아와서 목 떨어진다.
ต้องรอเหรียญม่วงอ่ะ ต้องแคสเหรียญม่วงเดียว กูติด stagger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  ได้อยู่ได้อยู่ขอเลือกคืนขอเลือกคืน
과거서 있으면 목 떨어진다.
เอาดิได้อยู่เหรียญฟ้าได้อยู่ เพื่อ เลือดเลือดเลือด เลือดฟรี เฮ้ยอันนี้ไม่ฟรีเดี๋ยวขอพี่พี่ขออย่าอย่าไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ไอเหรียญแดงเนี่ยอันเหรียญแดงเนี่ยเวลาผมอย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
목 떨어진다.
เอาดิเอาดิ ขอเลือดคืนหน่อย อู้ค้างค้างค้าง ไม่เป็นไรแค่ได้แค่ได้
과거서 있으면 목 떨어진다.
โอ้ยปวดแขนเสียงเขียวอีกแล้วเฮ้ยเนี่ยมันค้างเนี่ยมันดูไม่รู้เรื่องเนี่ย ตายแน่กู อย่าใช้เหรียญแดงนะ โอเคได้อยู่ได้อยู่
과거서 있으면 목 떨어진다.
เหรียญม่วง ได้ ได้ครับได้ครับ ขอเลือดคืนได้ปะ เลือดกูนั้น
과거서 있으면 목 떨어진다.
ตีของเลือดคืนหน่อย อืมเลือดฟรีอืม ค้าง เชียร์แล้วกดผิดไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอเลือดคืนก่อนที่มันจะเคาน์เตอร์แล้วกัน เลือดคืน
과거서 있으면 목 떨어진 다.
ไม่เป็นไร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 ได้อยู่ได้อยู่ มันใช้เหรียญเคาน์เตอร์ มันใช้เคาน์เตอร์อีกแล้ว เชี่ยเอ้ย
떨어진다. 돌아와서 목 떨어진다.
ต้องการเลือกคืนต้องการเลือกคืน โอเค โอเค ขอเลือดคืนแล้วนะ เหือ
돌아와서 목 떨어진다. 돌아와서 목 떨 어 진다.
อุ้ยตายแน่กู ได้ ขอเลือดคืน ทวงเลือดคืน เฮ้อ เยอะ
하고 나온 게 이짝 또 달아오르는구만.
เกือบ เหรียญแดงเหรอ ไม่ ลาก่อนโลก อือหือฆ่ากูเถอะ อืมอืม อืมฆ่ากูตาย กูอุ้ย ฉันยังไม่ตาย ไม่มีวันตาย นายมันผู้สร้างบททรียศเฮ้ย กูโดนเหรียญแดง แต่กูยังมีชีวิต เออเออเออ กูหนีมันตึงจริงๆเลย มาเลยปาปาดาปาดาปา กูตึง เอาสิ ใช่ดิ ขอเลือดคืนได้หรือเปล่า เลือดคืน อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา เฮ้ยค้างอ่ะ ไม่เอางี้ได้ไหมอ่ะ เอาดิ ขอเลือดคือ เฮ้ย อะไรอ่ะ ฮันนอมีอีกเฟสว่ะ ไอเชี่ยมีอีกเฟสเหรอ
까지 몬 것도 징한 일이다.
อะไรโทมิชิโอ้ย อุ้ย
요시히데가
แต่โยชิชิเง
이길 려면 그 칼을 싸게 싸게 뽑았어야지.
ไม่นะเออ อันนี้คือชนะเหรอหรือยังไง เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god yes ชนะแล้วเว้ย กูชนะแล้ว LEI HENG มึงแพ้กูแล้ว กูชนะมึงน่าไอ้วิน นมาไอ้ฉันจะชนะ <laughs> เรานี่มันเก่งจริงๆเลย ไหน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  นี่ The Trump Earth Capo สาม
말붙이길 권장하지.
เออเดี๋ยวเราเอาเรา support เป็น เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอา support ทั้งหมดเอาก่อน
혈기분들은 낭독하면서
อะไร support อะไรอีก
그러니까 제대로
เดี๋ยวแต่ที่เอาไป support อีกเออต้องเกียวเต้โอเค
이렇게 영롱하게 빛나는 초롱을 본 적 있는가? 이 뭔가 있으면 어두
ใส่อันนี้ support อะไรอีกเดีย อันนี้ support คืออะไร เขียนน้ำเงินเหรอ มีแต่แรงแดงเหลืองอะ อันนี้ป้าที่มันมีสีแดง เอาไว้สีส้ม ได้ไหม มาเดี๋ยวลองดูซิป๊าบ ขอลองเล่นหน่อย นี่โคตรเท่ ไอ้แอคเกิน
내가 알아서
โอ้โหไม่คิดว่าจะได้ง่ายขนาดนี้นึกว่าจะแบบเล่นร้อยรอบ เออแต่ก็ดีอะล่ะ ไหนไหนไหนอยากลองของอะ กระสุนพิเศษมันจะหน้าตาเป็นยังไงถ้าใจผิดมันต้องหากระสุนพิเศษด้วยใช่ปะ มันจะเป็นบัฟอะใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ได้มาแล้วได้มาแล้ว โอ้ skill ดูใช้ได้นะ เนี่ยนะมีใครมีใครให้ลองไหม บอทอยู่ไหนวะ สู้กับอันนี้ได้ไหม ไหนขอลองหน่อยขอลองหน่อย เพื่อนขอลองกันนะหนึ่งสอง เพื่อโหเอาคนเดียว นี่แหละสิ่งที่เราต้องการเพื่อเพื่อเฮ้ยอย่า
총알값 아까워요. 이것 봐.
มาสิอ้าว โอ้กระสุนพิเศษหน้าตาเป็นงี้เหรอ เดี๋ยวนะแล้วมันติดอันนี้ด้วยรู้เลยว่า เดี๋ยวนะ รู้เลยถ้าใช้เหรียญแดงโดนมันจะเป็นยังไง เพื่อนแต่ขอลองกันนะ สามสี่ห้าห้าเหรียญโอ้มือสิบเก้าเมตร อุ้ยแรงอยู่แรงอยู่ ทันจุบไป สามเก้าได้อยู่ อาจจะไม่ได้แรงมากแต่เป็นเพราะว่ามันอันนี้เปล่ามันยังไม่ติดบัฟอะไรเยอะ เฮียกูได้แล้ว เย้ เย้ วู้ ก็สำหรับไลฟ์สดนี้โอ้โหค่อนข้างจะมันนะ ลาก่อน